กิจวัตรประจำวันตอนบ่ายของพระ วัดวนสันติการาม กวาดตาดตีตาด
อภิวาพนสีลิสริจังพุทธาจัตตาอิโรจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
วันนี้ พรีเซนเตอร์
พลังสาธุอาจารย์จ้อน
มีขนมให้ มี
ขนมให้เล็กน้อยเด้อ ลูกหลานมาปวด นี่บัดปวดวัดใจ
เปรมไหมคนเปรม มาจากคน มาสองคนบ่ เอาเอาเอากวนละทูสาลานำ กวดออกกวดออกโฮมขามมันกวดละยังไม่ถู เฮ็ดดีๆเดี๋ยวพญายจ้อนจะแจก ทุนการศึกษาวันนี้คนละสองพัน แจกทุนการศึกษาเด็กเด้อหลวงตาจ้อนมื้อนี้ คนละสองพัน จังวะ วัดก็เป็นตะยูแห้ง
ปีทำไมขึ้นวัดเขาวัดเนาะ